เราเลยบอกว่าตัด
ไม่อยากให้เกิน ครับตอนนี้นะครับตอนนี้ท่านนายอำเภอแวะที่เทศบาลกุดจิกครับโดยท่านรองท่านสทนะครับ เชิญครับเชิญครับผู้อยู่เบื้องหลังครับเชิญครับท่านสท ครับ ผมขออนุญาตที่จะสอบถามท่านนายกนิดนึงครับว่าการเตรียมความพร้อมเป็นอย่างไรครับผม
มั่นใจมากๆค่ะ เพราะทีมกุจิเป็นทีมส้มตำโดยกำเนิดค่ะ โดยเฉพาะรองช้อนค่ะผัดหมี่ส้มตำเป็นเอกลักษณ์กำเนิดของกุจิค่ะ
เนื่องจากว่าเป็นของดีประจำตำบลต้องตัดครับผม
เพราะว่าทำหมี่เองนะครับผัดเองตำเองต้องกุดจิก
ครับ เทศบาลกุดจิกขอเสียงหน่อยเฮ้ ครับผมโอ้ยนาเท่ากระบู อุ้ยตกใจหมดเลย เมื่อสักครู่ตอนนั้นนายกยังไม่ท่านไม่ต้องเอา
อบต โค เสมาเสมา
โคราชครับโคราช ลืมตำบลเจ้าของ
โอ้ลืมตำบลเจ้าของอีกแหละ
ครับ และขณะนี้นะครับท่านนายอำเภอสูงเนินเรานะครับได้แวะให้กำลังใจ นะครับบูธที่เข้าร่วมการแข่งขันส้มตำผัดหมี่ลีลาปี 2568 ตอนนี้ท่านได้แวะนะครับให้กำลังใจองค์การบริหารส่วนตำบลโคราชโดยท่านนายกสุชาติยาวิสิทธิ์ครับซึ่งในการเตรียมทีมเป็นอย่างไรนะครับขออนุญาตที่จะสัมภาษณ์ครับผม
การเตรียมทีมพร้อมค่ะโคราชสู้สู้
โคราชสู้สู้
ตัด องค์การบริหารส่วนตำบลโคราชครับและทีมงานขอเสียงหน่อยแล้ว
เฮ้
ครับเรายังเหลือเสมาโดยท่านนายกธาดา
โอ้ย
เกือบคอขาด
จะไปแต่บุกกิเลสอย่างเดียว มันยังไง
มันจะเป็นยังไงไม่รู้จะไปแต่กลุ่มขี้เหล็กอย่างเดียว ครับได้ส่งเข้าร่วมประกวดผัดหมี่ส้มตำลีลาของปีอำเภอสูงเนินปี 2568 นะครับผมขออนุญาตที่จะสัมภาษณ์ความรู้สึกและการเตรียมในการแข่งขันครั้งนี้เป็นอย่างไรครับผม
อ้าวตัด
มีส้มตำ
ไม่พร้อม
ตัดหลังดีกว่าครับ
สู้ๆครับ สู้สู้สู้
สู้สู้ตัดโอ้ย
สู้สู้
องค์การบริหารตำบลเสมาขอเสียงดังๆหน่อย ส แกนของท่านสู้
สู้
ครับขออนุญาตที่ตัดภาพมายังองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งขี้เหล็กโดยท่านนายกกำลังยืนท่านนายกครับไม่ต้องกุมขนาดนั้นครับ
ผ่านครับพิธีกรไม่เป็นธรรม
ค่ะท่านบุญมีคะพิธีกรสตรีภาคค่ำขอยืมดอกกุหลาบ2 ดอกนี้ด้วยนะคะ
โอ้โห ครับ
ดอกใหญ่เกิน
ครับ ครับ พี่น้องทุกท่านครับ แขกผู้มีเกียรติที่อยู่บริเวณรอบนอกณขณะนี้นะครับท่านนายอำเภอสูงเนิน ได้แวะให้กำลังใจ นะครับทีมที่เข้าร่วม
เชิญท่านกำนันด้วยครับกำนันด้วยนะครับเชิญเลยครับ
เมื่อกี้กำนันสันติอยู่ไหนครับ
ครับมาเชิญ
ประกาศกำนันสันติหายตัว ยังไม่หาย
อันนี้รถพุ่มพวงเข้ามาครับอันนี้ พุ่มพวงปลัดพุ่มพวง ปลัดพุ่มพวงโอ้โหโคกใหญ่
ครับณขณะนี้นะครับท่านนายอำเภอสูงเนินได้แวะให้กำลังใจบูธขององค์การบริหารส่วนตำบลโนกลางโดยท่านนายกถิ่นเติบสูงเนินพร้อมด้วยท่านรองและท่านผู้ใหญ่ท่านผู้นำนะครับขณะนี้กำลังแวะเยี่ยมให้กำลังใจในการเตรียมความพร้อมปีนี้ปี 2568 ความเป็นมาเป็นอย่างไรนะครับที่มีการเตรียมขนาดไหนครับผม
100% ค่ะ
เฮ้ย
ครับโอ้โห ถามอะไรตอบได้หมดถามอะไร 100% หมดเลย
100%
ตัดทันที
อ้าว อบต
อบตนากลางสู้ไหมครับถ้าสู้ขอเสียงหน่อย ขออนุญาตติดลมครับขออนุญาตหยุดพักก่อนครับหยุดพักเตรียมความพร้อม
อย่านะครับรีบเพิ่งออกเดี๋ยวเขา
มาแล้วนี่แวะเยี่ยมให้กำลังใจโดยท่านนายอำเภอครับองค์การบริหารส่วนตำบลโคกยางครับ นะครับคณะผู้บริหารท่านอยู่ไหนครับ
เชิญครับเชิญครับ โคกยางท่าน มาแล้วทางนี้นะท่าน นายกณรงค์เตี้ยงสูงเนิน
เสียงสติสานมรดก ล้วนขอฉันทันส่งเสริม ลำแหลก ละนอเป็นมาลำอย่าได้พาลงดาวได้พอ ลำอีสานมันไม่คุณค่า พ่อนาที่ดาวพ่อน้อง จะเจอพ่ออย่ามาเดินทางไกลที่ดาวไม่เจอสิ่งที่เราจะพ่อ ที่ไหน ได้ไม่ลำพองถือเป็นพี่เป็นน้องอย่ามองเลย ที่ต้องอาที่ละพรมาร้องหลอกยินดีพร้อมจะมาไม่ น้องยัง ขอบคุณมาลัยสวยๆจากพี่เปิ้ลด้วยนะคะ ด้านหลังโยกย้ายสายสะโพกหน่อยจ้า โอ้เนี่ยเวนพี่น้องทั้งหลังเลย เฮ้ อีกที่น้ำพรก่อนกันแล้วกันจ้า จังหวัดสามชาตินะคะพิเศษบ้านสาวหนาไปที่จองแรงแหกมาด้วยกันแนวแรงกันโตกับพี่กับน้องนะคะในผลงานก่อนโลกกลางใจสาวเมืองพานรักอีกที่เราเรื่องก่อนจ้า น้องเป็นสาวอำนาจยังขาดผู้ ตอนนี้อยู่คนเดียวเปลี่ยวใจแส หนาวนี้น้องอยากเป็นแต่ มาก่อนแฟนของผมลงจะมา หนุ่มคนไหนสนใจสาวอำนาจจังหวัดพร้อมกัน นอกจากนั้นหนุ่มสาวเมืองสกลนครพนมเชิญมาคงหาหันพอ โลกจะยอมรอพี่หอมดมกลิ่นหนุ่มเมืองสุรินทร์บุรีรัมย์ ที่คอยพบน้องตอนเที่ยง ที่สเลืองไปเรียงแก้ม ใจสาวน้อยก็จะ ยินเดียวน้องนั้นสิได้น้องเป็นของสร้างเป็นผู้ทรง ขอกราบกงองค์พระเดมงขอให้พ้นพ้น สู้ ให้มา ตั้งใจดูมือ ตอนเช้าเป็นก่อนมาเพื่อนลองคนลง สังเกตผู้ชายผู้ชายจะผู้ที่ก่อน มาขอแล้วเป็นแนวใหม่มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากจำใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนตรงเก่งหลัง ตกโหลดอายตั้งแต่สงสารตรงให้มันพอเพิ่งจังสิสมใจเจ้า มันพอ สารมาขอมามันใจให้ตั้งท่ามันที่และตาขอแล้วไม่เชื่อ พูดถูกเยยมันน่าดอนลาจัง
มาแล้วครับมาแล้วแก๊งนางฟ้า
แรงรอ ได้สู่ขอ ก็ยัง
ครับนำเรียนคณะกรรมการนะครับตอนนี้ทุกอบตพร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสาวสำน้อยฝั่ง ซ้ายมือ
ที่เต้นอยู่ด้านหน้า เป็นกองเชียร์สาวห้าว
เรียกว่าผม
ระดับแก๊งนางฟ้า ตอนนี้ทุกอบตแจ้งความมาแล้วว่า ทุกอบตพร้อมแล้ว
ขอสักแน่บอกมาคนหลอกคน
โยกมานะฟ้าโยกมาแล้วเฮ้ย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 
คนเดาเก่งหลายเดาโลดอายเดาโลดอายเดาโลดอาย
โอ้ย นางฟ้าอะไรเด้าไม่มีหยุดเลย
สงสาร
เฮ้ย ครับเดี๋ยวเราจะเปิดตัวคณะกรรมการนะครับ
3,000 บาทพร้อมเกียรติบัตร รองชนะเลิศนะครับพร้อมเกียรติบัตรเงินรางวัล 2,500 บาท รางวัลชมเชย2รางวัลรางวัลละ 2,000 บาท และให้การสนับสนุนกับทั้ง 13 หน่วยงานนะครับ หน่วยงานละ 1,000 บาทนะครับดังนั้นนะครับผมขอแนะนำ กรรมการที่จะให้คะแนนให้พี่น้องแต่ละท้องถิ่นท้องที่ดูนะครับว่าใครเป็นกรรมการบ้าง จะได้เข้าใจคนไหนให้คะแนนคนไหนเป็นกรรมการที่จะให้คะแนนพวกเรา
ครับพี่น้องทุกท่านครับเมื่อสักครู่เป็นการประชาสัมพันธ์ว่าหลักเกณฑ์ต่างๆของการแข่งขันส้มตำผัดหมี่ลีลาของดีอำเภอสูงเนินปี 2568 นั่นคือคะแนนต่างครับเดี๋ยวเราจะไล่นะครับแต่ท่านต้องโชว์เลยนะครับ ผู้คุมทีมครับ
อันนี้ภาพรวมเลย
ครับเป็นภาพรวมนะครับเป็นเพลงแดนซ์นะครับเร็วจังหวะเร็วๆ
ทุกอบตด้วยทุกอบต
ทุกอบตนะครับท่านต้องอยู่บริเวณด้านหน้าของท่านนะครับอย่าเฝ้ามาแก่งนางฟ้าเจ้าที่เฝ้ามาอย่าง โอ้ เจ้ามานี่ก็บังหมดแล้ว นะครับทีมงาน control ถ้าพร้อมยกมือ ครับถ้าพร้อมแล้วยกมืออบตนากลาง มีเท่าไหร่ท่านต้องใส่นะครับ ท่านเป็นกองเชียร์ท่านต้องใส่ อย่าเงียบอย่าหงอยอย่าเหงาอย่าเงียบอย่าหงอยอย่าเหงานั่ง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  คะแนนนะครับคะแนนเป็นของท่านคณะกรรมการดูท่านอยู่ ว้าว
นี่อบตนากลางนะครับ
ทนไม่ไหวทนไม่ไหวทนไม่ไหวเอ้า ต่อไป จากอบตบุงขี้เหล็ก
อบตบุงขี้เหล็กนะครับแต่เอาละครับตอนนี้ จาก
มาแล้ว
นายก
เป็นเพลงรวม ว้าว
โอ้ย
นี่คืออบต บุงกี้เหล็ก ตอนนี้กรรมการยังให้คะแนนอยู่ โอ้โห